อ๋อก็คือเราเอาเข้าที่ประชุมกรรมาธิการอังคารหน้านี้ถ้าเรามีความเห็นเป็นเช่นใดในนามของกรรมาธิการก็จะได้ส่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปโดยเฉพาะกกต.
โดยเฉพาะกกต.ในช่วงนี้นะครับในช่วงนี้ที่มันเป็นไปได้คือกกต.
เราเอาประเด็นใดของคุณพิธาเข้ามาพิจารณาในที่ประชุมกรรมาธิการครับ
ก็อย่างที่เรียนว่าที่มันร้อนแรงตอนนี้ก็คือ เรื่องของการถือหุ้นสื่อมวลชน นะครับ หุ้นสื่อสาธารณะเนี่ย
ครับ
ที่พูดถึงว่าเป็นหุ้นใน บริษัท
บริษัท ITV
ไอทีวีไอทีวีใช่เขาบอกก็ตั้งชื่อโทรทัศน์ไอทีวีด้วยชื่อบริษัทด้วยนะครับตรงกัน
ครับครับ
นะ
คือเราเอามาพิจารณาว่ามันเป็น ไปตามคำร้องหรือผิดถูกอย่างไรเราถึงขั้นตัดสินตรงนั้นด้วยหรือไม่
เราก็อาจจะต้องเสนอความเห็นไปส่วนหนึ่งที่มันเป็นเหตุเป็นผล นะครับโดยไม่เอาอคติหรือความรู้สึกส่วนตัวเข้าไปใส่ในนั้น นะไม่ว่าในเรื่องเกี่ยวกับปัญหา
ครับ
ว่าหุ้นใน ITV ดังกล่าวเนี่ยมันเป็นหุ้นที่มีชื่อของคุณพิธามา 16-17 ปีแล้ว
อืม
นะครับซึ่งคุณพิธาก็บอกว่า อันเนี้ยมันเป็นเรื่อง ใส่ชื่อในฐานะเป็นผู้จัดการมรดก นะแต่ในบัญชีผู้ถือหุ้นก็ไม่ได้ระบุนะฮะว่าเป็นผู้จัดการมรดก อย่างเงี้ยนะครับ
อืม อ่าฮะครับ
แล้ว ในข้อกฎหมายเนี่ยนะครับในข้อกฎหมาย ก็ปรากฏว่าเราก็ไปตรวจค้นนะฮะว่าเอ๊ะตกลงแล้วหุ้นนั้นเนี่ยเป็นของคุณพิธาหรือเปล่า เพราะคุณพิธาบอกว่าโอ้ยหุ้นยังไม่ได้เป็นของเขาเพราะเขาทำในฐานะผู้จัดการมรดก
ครับ
นะเราก็ไปตรวจค้นนะครับว่าเอ๊ะไอ้เรื่องเหล่านี้มันเคยมีคำพิพากษาฎีกาเคยตัดสินเป็นยุติมาแล้วบ้างหรือไม่ ปรากฏว่าเราก็ไปเจอ2ฎีกา
อืม
นะครับเป็นคำพิพากษาฎีกาประชุมใหญ่นะครับ
อ่าฮะ ครับ
ที่ตัดสินวินิจฉัยชัดเจน แล้วในคดีนั้นก็เป็นเรื่องหุ้นเหมือนกัน นะหุ้นซึ่งเป็นทรัพย์มรดกเนี่ย
อืม
นะศาลฎีกาตัดสินว่า เมื่อเจ้ามรดกเสียชีวิตนะฮะ ให้หุ้นดังกล่าวเนี่ยซึ่งเป็นมรดกตกแก่ทายาททันที และการตกดังกล่าวนี่ก็ตกเป็นกรรมสิทธิ์ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าทำในฐานะผู้จัดการมรดกหรือไม่เนี่ยก็ต้องไปดูว่า มีส่วนได้รับมรดกตรงนั้นไหม ถ้ามีส่วนได้รับนะก็ถือว่าได้เป็นเจ้าของหุ้น ในส่วนที่เป็นมรดกนี้แล้ว นะครับ
อืมเราลงไปพิจารณาถึงข้อเท็จจริงทางข้อกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องด้วย
เนี่ยอันนี้ มันเป็นข้อกฎหมาย ครับใช่ครับ เพราะเรื่องเหล่านี้มีการพูดถึง
เราไปเจอแล้วอย่างน้อย 2ฎีกาที่ได้ตัดสินเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์มรดกนี้เหมือนกัน
ใช่ใช่ ตัดสินมาก่อนหน้านี้แล้ว
ว่ากรณีของ
ใช่ใช่
เจ้ามรดกถึงแก่กรรมไปนั้น ทรัพย์นี้ก็ตกเป็นของทายาททันที
ทายาท ทันทีเป็นของนี่ใช้คำว่าเป็นกรรมสิทธิ์ด้วยนะ
เป็นกรรมสิทธิ์ทันที
ทันทีเลยแต่ทายาททันที
แล้วมันมีข้อฎีกาที่เกี่ยวข้องกับการเป็นผู้จัดการมรดกบ้างหรือไม่ฮะ
มีจากการมรดกมีเยอะแยะฮะเพราะจากการมรดก ก็มีหน้าที่ในการจัดการมรดกก็อันนั้นถ้าไม่ใช่บุคคลที่มี ไม่ใช่ทายาทที่มีสิทธิรับมรดกนะฮะก็ไม่มีผลอะไรเพราะเป็นหน้าที่จัดการ แต่คราวนี้การจัดการดังกล่าวเนี่ยจัดการในฐานะที่เป็นทายาทด้วย นะฮะแล้วก็มีชื่อคุณพิธาเป็นเจ้าของหุ้น
อืม
นะฮะที่แจ้งไว้กับกระทรวงพาณิชย์ เป็นเวลาถึง16ปี ผมว่าประเด็นนี้แกสู้ยากแต่พูดกันตามเนื้อผ้านะ
อืม
ประเด็นอย่างนี้แกสู้ยากแกจะบอกว่าทำในฐานะผู้จัดการมรดกนะ
เหรอ อืม
ไม่เกี่ยวกับตัวเองนะนี่มันก็ดี ทั้งกฎหมายก็ดีมาตรา1599มีฎีกาอีก2ฎีกา นะครับก็ตัดสินมาชัดเจน นะเพราะฉะนั้นจะบอกว่าไม่เป็นหุ้นไม่เป็นเจ้าของหุ้นเนี่ยผมว่าสู้ยากแล้วล่ะ นะ
อันนี้มองในฐานะประธานกรรมาธิการหรือมองในฐานะเป็นนักกฎหมายคนหนึ่งฮะเนี่ยอาจารย์เสรีเนี่ย
เป็นทั้งหมดนะเป็นทนายความ
ทั้งสองหมวกนี้ เห็นเป็นเช่นนั้นเลย
เป็นทนายความด้วยทำคดีมรดกมาโอ้หลายสิบปี นะ
สู้ยาก
สู้ยากแล้วถ้าหากจะไปสู้ว่าไม่ได้เป็นเจ้าของหุ้นเนี่ยนะ
ก็ตอนนี้ล่าสุดมันมีข้อมูลเพิ่มเติมออกมาเพิ่งเปิดเผยออกมา
ครับ
เพิ่งเห็นเมื่อเช้านี้ ไม่แน่ใจว่าอาจารย์เสรีได้เห็นหรือยังแต่ผมขออ่านกันแล้วกันนะฮะสมมติว่าเป็นไปตามนี้จริง
ครับ
นั่นก็คือคุณพิธาได้ไปยื่น บัญชีทรัพย์สินหนี้สินเอาไว้เพิ่มเติมกับปปช.เอาไว้ตั้งนานแล้วโดยแนบคำสั่งของศาลไปด้วย เป็นคำสั่งของศาลแพ่งกรุงเทพใต้
อืม ครับ
ลงวันที่ 16 เดือนมีนาคมพุทธศักราช
อืม
2550 ความแพ่งระหว่าง
อืม
นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ผู้ร้อง เรื่องขอตั้งผู้จัดการมรดก ผู้ร้องยื่นคำร้องว่าผู้ร้องเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของนายพงศักดิ์ลิ้มเจริญรัตน์ผู้ตาย การจัดการมรดกมีเหตุขัดข้องขอให้ศาลมีคำสั่งตั้งผู้ร้อง เป็นผู้จัดการมรดกของผู้ตาย
อืม
ศาลประกาศนัดไต่สวนตามระเบียบแล้วไม่มีผู้ใดคัดค้าน ทางไต่สวนผู้ร้องนำสืบฟังว่าผู้ร้องเป็นบุตรผู้ตายโดยชอบด้วยกฎหมายตามเอกสาร รอเรือ1ทายาททั้งหมดปรากฏตามบัญชีเครือญาติรอเรือ5ผู้ตายถึงแก่ความตายเมื่อ49ก่อนตายผู้ตายภูมิลำเนาอยู่บ้านเลขที่นี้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 ผู้ตายมีทรัพย์มรดกซึ่งไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้ การจัดการมรดกมีเหตุขัดข้อง ไม่สามารถแบ่งปันทรัพย์มรดกให้แก่ทายาทได้ จึงมาร้องขอเป็นคดีนี้โดยทายาทคนอื่นให้ความยินยอมแล้วตามเอกสารรอเรือ7ผู้ร้องไม่เป็นบุคคลเสมือนไร้ความสามารถบุคคลวิกลจริตและบุคคลล้มละลายพิเคราะห์แล้ว เห็นว่าผู้ร้องเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของผู้ตาย ผู้ร้องเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในทรัพย์มรดกของผู้ตาย และผู้ตายไม่ได้ทำพินัยกรรมหรือตั้งผู้จัดการมรดกไว้ การจัดการมรดกมีเหตุขัดข้องผู้ร้องไม่เป็นบุคคลต้องห้ามตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตรา 1718 ทั้งได้รับความยินยอมจากทายาทอื่นให้เป็นผู้จัดการมรดกแล้วเห็นสมควรตั้งผู้ร้องเป็นผู้จัดการมรดกของผู้ตายจึงมีคำสั่งตั้งนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เป็นผู้จัดการมรดกของนายพงศักดิ์ลิ้มเจริญรัตน์ให้มีสิทธิและหน้าที่ตามกฎหมายลงวันที่ 16 มีนาคม 2550 ศาลแพ่งกรุงเทพใต้ อาจารย์เสรีฟังแล้ว มีข้อความที่คิดว่า
เป็นข้อ
จะต่างจากการวินิจฉัยเมื่อดังกล่าวนี้ออกไปหรือไม่ฮะ
ไม่มีอะไรเลยเพราะว่าอันนี้เป็นคำสั่งศาลที่ตั้งคุณพิธาเป็นผู้จัดการมรดก ตั้งแต่ปี 2550 นะอันนี้ไม่ได้เป็นข้อต่อสู้อะไรเลยกลับกลายเป็นหลักฐานยืนยันว่า
ครับ
คุณพิธาเป็นผู้จัดการมรดกจริง นะฮะแล้วจะมีบัญชีเครือญาติที่เขาบอกว่าบัญชีเครือญาติหมายรอเท่าไหร่นะฮะ ไอ้บัญชีเครือญาตินี้แหละมันก็จะระบุว่า
ฮะบัญชีเครือญาติรอเรือ 7
มีใครเป็นทายาทบ้าง เพราะฉะนั้นต้องไปดูตรงนั้นแต่เข้าใจว่ามี3คนคุณแม่น้องหรือว่าคุณพิธาอะไรเนี่ยนะฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ถ้าที่ฟังตามข่าวนะ ถ้ามีทายาท3คนตามรอ7เนี่ยนะ
ครับ
หรืออาจจะมีคนอื่นอีกก็แล้วแต่นะครับ
อืม
มรดกทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็คงไม่ใช่มีหุ้นอย่างเดียวเพราะเขาบอกว่ามันจะมีบัญชีทรัพย์มรดกด้วย นะฮะก็ต้องไปดูอีกว่ามันมีบัญชีทรัพย์มรดกเห็นบอกมีที่ดงที่ดินอะไรอีกก็มี
ครับครับ ทรัพย์อื่นๆ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทรัพย์เหล่านี้ก็เป็นมรดกแล้วมันก็เข้ากับฎีกาที่พูดถึงว่าหลังจากที่เจ้ามรดกเสียชีวิตเมื่อปี 49 แล้วทรัพย์มรดกทั้งหมดตกเป็นกรรมสิทธิ์แก่ทายาททันที นะฮะเพราะฉะนั้นทายาทที่บอกมีรอ7นะมีกี่คนนั่นแหละตกไปทันที ถ้ามีชื่อคุณพิธาด้วยนะครับพิธาก็ได้รับทันที นะฮะอันนี้หลักฐานอันนี้มันก็
ซึ่งยังไม่รู้ว่ารับเท่าไหร่แต่ในทางกฎหมายถือว่ารับทันที
ทันทีแล้วก็ในทางกฎหมายคือถ้าไม่ได้เป็นพินัยกรรมนะก็จะมีส่วนเท่าๆกัน
การไปแย้งในภายหลังว่าไอ้การเป็นผู้จัดการมรดกนี่มันยังไม่ตกทันทีเพราะว่าเขาอาจจะสละก็ได้เขาอาจจะไม่รับก็ได้ซึ่งมันยังไม่ได้จัดการจะรู้ได้ยังไงว่ามันตกเป็นของพวกเราแล้วจะได้ไหม
มันตก ไม่ได้มันมีกฎหมายมาตราอะไร1639ว่ามีทายาทมีกี่ลำดับกี่ลำดับ แต่ลำดับมีลำดับต้นปู่แม่ปู่ย่าตายายลูกหลานอะไรต่างๆเนี่ยนะลำดับแรกตัดลำดับหลังมันจะมีลำดับทายาทตามกฎหมายไว้แล้ว เพราะฉะนั้น
ในมุมของอาจารย์เสรีเห็นว่าตกมาทันทีแล้วไม่รู้แหละไม่ได้นับว่าเป็นหนึ่งหุ้นสองหุ้นหรือกี่หุ้นแต่มันคือมันตกมาแล้วอย่ามานับอย่ามาถามว่ากี่หุ้นถูกไหม
อย่างน้อยอย่างน้อยก็เท่าๆกันก็ถ้ามี3คนก็แบ่ง3ส่วนครับ
ตามสิทธิ์ของกฎหมายที่กำหนด
ตามกฎหมายเลยอันนี้ ไม่ได้คิดเอง
ที่กำหนดว่าผู้ตายคือใครแล้วผู้มีสิทธิ์โดยชอบเรียงตาม
ใช่
priority มาตามกฎหมายว่างั้นเถอะ
ใช่แล้วถ้าบอกมีสละมรดก ตอนหลังฟังอยู่มีแต่พูดกันเองนะไอ้คำว่าสละมรดกเนี่ยมีคนนั้นหวังดีคนนี้หวังดีแล้วก็บอกถ้าสละแล้วผลเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อธิบายกันเป็นตุเป็นตะ
อ่าอ่าอ่า อ่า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 
พูดเองเออเองหมดนะฮะ แต่ถ้าฟังดูเราบอกว่าตอนหลังนี่มีการโอนไปให้ทายาทคนอื่นแล้ว
อ่าอ่าทำนองนั้น
ก็แสดงว่าตัวเองเป็นเจ้าของเด็ก ถึงได้โอนให้คนอื่นได้
โอนในฐานะผู้จัดการมรดกไงไม่ได้เหรอฮะอาจารย์
ถ้าโอนในฐานะผู้จัดการมรดกก็ได้แต่ส่วนของตัวของตนนะมีอยู่แล้วโอนไปให้ได้ยังไง มันก็ต้องเป็นเจ้าของแต่เพราะตัวเองมีส่วนอยู่ในนั้นเนี่ย
อืม
ใช่ไหม
อืมฮึ
นั่นแหละเพราะชื่อตัวเองถ้างั้นก็ต้องแบ่งปันไว้เด้ใช่ไหมแบ่งปันตั้งแต่เป็นผู้จัดการมรดกก็ปี50แล้วนี่มัน
ถ้าอย่างนั้น อืมอืม อืมอืม
60 66มัน16ปีขึ้นปีที่17 ใช่ไหมจริงๆมันจัดการมรดกมันเสร็จไปหมดแล้วทายาทอื่นอาจจะไม่ติดใจไปแล้วนะยกให้คุณพิธาไปหมดแล้วมันก็เกิดขึ้นได้ถูกไหม
อืม อืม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 
อยู่ๆจะไปใส่ชื่อตัวเองอยู่ทำไมตั้ง16 17ปีแล้วก็บอกว่ายังไม่ได้จัดการยังไม่ได้จัดการมันก็ต้องระบุกันไว้ว่า ทรัพย์อันไหนเป็นของ เจ้ามรดกโดย นะฮะคุณจุดคนนี้หรือคุณพิธาเนี่ย ผู้จัดการมรดก มันก็ต้องมีคำว่าโดยใครผู้จัดการมรดกติดไปด้วยเสมอถ้าหากว่ายังเป็นมรดกที่ยังไม่จัดการ
อืม
ใช่ไหมแต่คราวนี้ก็
แต่ทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดแล้วไปค้นมานี่ไม่ได้เจอฎีกาที่เกี่ยวกันตรงๆ
มีชื่อเขาตลอด
ที่ว่าด้วยเรื่องของผู้จัดการมรดกนี้ก็คือ ใช่ผู้ถือมรดกหรือไม่ไหมฮะอาจารย์
ไม่ฎีกามันก็มีเยอะแยะฮะมันก็ตรงกันหมดนะใช่ไหม
อืม
มันก็ตรงกันหมดอะว่าทายาทเมื่อได้รับมรดกมาแล้วทายาทนั้นเป็นผู้มีส่วนได้เสียผู้มีส่วนได้เสียมีสิทธิ์ยื่นคำร้องต่อศาลขอ
อืม
ตั้งผู้จัดการมรดกได้ นะฮะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นหลักกฎหมายเนี่ยมันเป็นหลักกฎหมายที่ใช้อยู่ทั่วไปอยู่แล้ว
อ่า
ไม่ได้มีอะไรแบบว่าพิเศษหรือผิดปกติอะไรเลย
อ่า แล้วเราสามารถตีความได้เลยด้วยว่าถ้าตกความหมายคือตกเป็นของทายาททันทีแล้วนั้นแม้จะมีการจัดการมรดกก็ผู้จัดการมรดกก็เป็นหนึ่งใน ผู้มี เรียกว่าเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นแล้วอย่างนี้เหรอฮะ
เป็น ใช่เป็นทายาทที่ได้รับหุ้นอันนั้นไปแล้ว
อืม อันนี้ไม่เป็นไรก็ว่า
ใช่ไหมแต่ถ้ามันเป็นชื่อของคนอื่นนี่มันยังพอเถียงได้อันนี้มันเป็นชื่อตัวเองด้วยไงนึกออกไหมตอนนี้ถ้าจะไปเถียงเนี่ยเขาคงจะไปเถียงเรื่องว่าเป็นหุ้นสื่อหรือไม่สื่อ
อ่าอ่าอ่า อืม
ประกอบกิจการหรือไม่ใช่ไหมตอนนี้ข่าวเคือมันก็ออกมากันอยู่ตลอดใช่ไหมไอทีวีก็มาแถลงนะว่าเนี่ยมันเป็นมีการประชุมกันยังประกอบกิจการอยู่อะไรอยู่ใช่ไหมข่าวก็มีอยู่ทุกวัน
อ่าฮะฮะ ครับ อืม เอาละทีนี้ จบตรงนี้ไป ข้ามไปวันอังคารหน้าว่าถ้าสมมุติประชุมกรรมาธิการพัฒนาการเมืองที่ท่านประธานเสรีเป็นประธานแล้วนี่ถ้ามีมติ เป็นเช่นใดก็จะได้ส่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะเมื่อกี้เนมชื่อมาหน่วยหนึ่งก็คือกกต.
กกต.
คณะกรรมการการเลือกตั้ง มันจะเหมือนกับที่ ท่านประธานเสรีได้ให้สัมภาษณ์เมื่อสัปดาห์ก่อนไหมที่บอกว่ากรรมาธิการก็เตรียมจะทำหนังสือถึงกกต.เพื่อที่จะให้ดำเนินการอะไรให้โดยเร็วอะไรต่างๆเหล่านี้จะประมาณนั้นไหม
ใช่ ใช่ใช่อันนี้แหละครับเรื่องเดียวกัน
เรื่องเดียวกันเลย
ใช่ตอนนี้ปรากฏว่าตอนแรกเราก็จะเอาเร็ว
โดยจะแนบความเห็น
ปรากฏว่าเมื่อ2 วันนี้กกต.ก็มาประกาศแขวน ผู้ได้รับผู้สมัครอีกนะฮะอีก71คนอย่างเงี้ยใช่ไหม มันก็ทำให้เห็นนะว่ามันมีเรื่องที่จะต้องใช้เวลาในการตรวจสอบปัญหา นะฮะของ คนที่ สมัครรับเลือกตั้งเนี่ย อีก71คน
ครับ ฮะ
มันก็คงต้องใช้เวลาเราก็เห็นใจนะไอ้ใจเราอยากเร่งไปเลยอยากเร่งคือเราอยากจะเผือกร้อนเนี่ย มันพ้นจากมือพวกเราไป ใช่ไหมก็ส่งไปศาลกกต.กกต.ส่งศาลรัฐธรรมนูญซะนะฮะ
ฮะ
มันก็ได้ชี้ขาดออกมาแต่ถ้าหากว่ามันไม่เป็นไปตามที่เราดำเนินการใช่ไหมฮะ ถึงเวลาทำอะไรจะลงมติยังไงมันก็คงเป็นไปตามนั้นแหละครับ
ครับ อันนี้ในส่วนของความเห็นของกรรมาธิการเราก็จะแนบไปให้กับทางกกต.ด้วย
ใช่ถูกต้องครับ
โดยกรรมาธิการก็ต้องชี้ถูกชี้ผิดไปด้วยหรือเปล่า
ก็เสนอเป็นข้อเท็จจริงเป็นข้อกฎหมายไป นะครับซึ่งผลจะเป็นยังไงก็เป็นไปตามข้อมูลหลักฐานทั้งข้อกฎหมายและข้อเท็จจริง
อันนี้สุดแท้แต่กกต.
เราไม่อยากใช้คำว่าชี้ถูกชี้ผิด เพราะชี้ถูกชี้ผิดเนี่ยมันต้องเป็นศาลชี้
อืม
ใช่ไหมฮะเราก็อาจจะมีความเห็นในทางกฎหมายอย่างนี้
ครับ ครับ
ฟังข้อเท็จจริงสรุปเป็นแนวทางนี้
อืม
นะครับฟังได้อย่างนี้
ครับครับ แต่ความเห็นของกรรมาธิการเนี่ยรู้แล้วเพราะผมฟังดูอาจารย์เสรีเมื่อผมก็รู้แล้ว ว่าก็คือว่าคุณพิธาเนี่ยผิดแน่นะฮะถือว่าขาดคุณสมบัติแน่ประมาณนั้น
แนวโน้ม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 
แนวโน้มจะเป็นเช่นนั้นแล้วก็จะส่งไปให้กกต.ทีนี้กกต.เนี่ยล่าสุดนั้นที่กกต.เขาก็ยกคำร้องของผู้มาร้องบอกว่าร้องไม่ได้อยู่ในห้วงเวลาของกฎหมายและยกไปแต่ว่ากกต.ได้ตัดสินใจที่จะดำเนินคดีตามมาตรา151กับคุณพิธา
ครับ
อันนี้ เป็นสิ่งที่ทางกรรมาธิการเราได้พิจารณาด้วยไหมว่าโอเคกกต.ถือว่าน่าจะทำได้เร็วแล้วหรืออย่างไร
คืออย่างนี้เป็นไปตามหลักกฎหมาย เพราะว่าในการที่จะตรวจคุณสมบัติเนี่ยนะมันไม่มีช่วงเวลาที่ ให้อำนาจยื่นไว้เพราะนั้นกกต.เขาก็ยกส่วนนั้นไป แต่การที่กกต.เขายกไปเนี่ยนะฮะเขาก็จะมาตรวจดูว่า ไอ้สิ่งที่เขายกเนี่ยมันก็มีเรื่องที่เกิดขึ้นและเห็นอยู่แล้วเขาถึงได้บอกว่าอ้าวอย่างนี้แสดงว่าความปรากฏต่อกกต.แล้ว พอปรากฏแล้วก็มาดูอีกว่าอ้าวแล้วมันมีกฎหมายตัวไหนล่ะ นะฮะที่อยู่ในข่ายจะต้องดำเนินคดีต่อไปตามกฎหมาย มันก็มีบทบัญญัติในเรื่องของ151ซึ่งเป็นคดีอาญาที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ที่ต้องทำอยู่แล้วและมีอำนาจทำได้ในช่วงนี้เขาก็ทำเรื่องสืบสวนสอบสวนนะฮะแล้วก็ดำเนินการตามมาตรา151ตามอำนาจหน้าที่ที่เขามี แต่ถ้าหลังจากรับรองไปแล้วสิครับเนี่ยถ้ากกต.ประกาศรับรองไปแล้วมันก็จะเกิดประเด็นเรื่องว่าพอรับรองไปแล้วนะไอ้สิ่งที่ไปตรวจพบไป ไต่สวนสืบสวนสอบสวนพบว่ามันขาดคุณสมบัติหรือไม่ นะซึ่งจริงๆมันเป็นเรื่องเดียวกันนะฮะ มันก็จะไปเข้าปัญหาทางกฎหมายว่าเมื่อ มีปัญหาในเรื่องคุณสมบัติตรงนั้นแหละ เขาก็คงจะต้องตั้งเรื่องแล้วก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาต่อไป นะฮะมันก็เป็นไปตามกฎหมายหมดนะที่เขาทำเนี่ยนะฮะไม่ใช่ว่าอยากจะเอาดำเนินคดีอาญานะฮะหรือว่าจะไปดึงเรื่องตามที่หลายคนพูดกันว่าต้องใช้เวลาเยอะนะไม่ใช่หรอกมันเป็นช่วงระยะเวลาที่จะทำอะไรได้เขาก็ทำในส่วนนั้นเท่านั้นเอง
ครับครับ ทีนี้เรื่องที่กรรมาธิการของชุดอาจารย์เสรีที่จะส่งไปนี่ก็น่าจะทัน151พอดีที่กกต.พิจารณาเรื่อง151อยู่ใช่ไหมไม่น่าจะถึงต้อง ขั้นไป ประกาศผลแล้วค่อยไปสอยทีหลังอะไรอย่างเงี้ยไปพิจารณาคุณสมบัติในภายหลัง
ก็มันก็เวลามันก็ฉวัดเฉวียนคาบเกี่ยวกัน
แล้วแต่กกต.
นะฮะ ก็แล้วแต่สถานการณ์เหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้น
อืม
นะ
อืมครับ
แล้วข้อสำคัญเนี่ยอยากจะบอกอย่างนี้ว่าไอ้ปัญหาที่พูดกันเนี่ยนะครับในเรื่องคุณสมบัติของคุณพิธานะฮะว่าถือหุ้นแล้วผิดหรือไม่ผิดขาดคุณสมบัติหรือไม่
อ่า
นะครับก็ต้องทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังกับประชาชนทั่วไป ว่าไอ้สิ่งที่เขากำลังดำเนินการหรือทำอยู่เนี่ยเป็นเรื่องตรวจสอบคุณสมบัติ ตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ นะครับตามอำนาจหน้าที่ของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกกต.หรือเป็นสมาชิกวุฒิสภาเพราะวุฒิสภาเนี่ยนะครับจะต้องลงคะแนนเลือกนายกรัฐมนตรี คนต่อไปนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นคนละส่วนกับเสียงที่ประชาชนเขาลงคะแนนให้ ซึ่งประชาชนอาจจะลงคะแนนให้พรรคก้าวไกลได้อันดับหนึ่งก็ตามแต่ในส่วนนั้นเนี่ยมันจบไปตอนที่ได้รู้ผลกันไปแล้ว นะฮะแต่กระบวนการขั้นตอนเนี่ยมันก็ทำต่อมาในเรื่องตรวจสอบคุณสมบัติของบุคคลที่มีคุณสมบัติตามที่รัฐธรรมนูญมีห้ามกันไว้หรือไม่
ครับ ครับ
นะฮะมันคนละส่วนกันเพราะฉะนั้น เวลาคนที่กองเชียร์ทั้งหลายก็จะเอามารวมกันแล้วพูดกันบอกอ้าวเขาได้คะแนนเสียงไอ้ข้างมากมาแล้วเป็นอันดับหนึ่งมาแล้วจะพยายามจะเตะตัดขาพยายามที่จะไม่เลือกเขาไม่ให้เขาเป็นนายกรัฐมนตรีต้องเรียนเลยว่าจริงๆแล้วมันคนละส่วนกันนะ แต่มันอาจจะต่อเนื่องกันมานะครับเพราะฉะนั้นการที่มีการตรวจสอบเรื่องคุณสมบัติต่างๆมันก็ไม่ได้เกิดจากการกลั่นแกล้งอะไรเลยแต่เป็นเรื่องที่คุณพิธาแกถือหุ้นเอง
ครับ อืม
แล้วก็ไปมีประเด็นขึ้นมานะครับเนี่ยมันก็ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ไม่ใช่ไปใครไปกลั่นแกล้งเขาหรอกเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นจากสิ่งที่เขาทำเองทั้งสิ้นนะครับ
อืม การตรวจสอบครั้งนี้ เรียกว่าของกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนของวุฒิสภาเนี่ย จะไปมีผลทำให้สวการตัดสินใจของสวเนี่ย มีส่วนไหม ว่าจะยกมือหนุนหรือไม่ยกมือหนุนคุณพิธาให้เป็นนายก
ผมว่ามันเป็นกรรมาธิการในสภาเนี่ยนะฮะ อย่างน้อยมันถ้าพูดกันตรงๆเนี่ยนะมันก็คงมีผลอยู่นะครับ มันก็ต้องมีผลอยู่บ้างแหละ
อย่างน้อยที่สุดกรรมาธิการชุดนี้ก็ต้องทำเรื่อง พิจารณากรณีคุณพิธาเสร็จปุ๊บนอกจากส่งหนังสือออกไปข้างนอกถึงกกต.แล้วก็ต้องรายงาน สมาชิกวุฒิสภาคือวุฒิสภาใหญ่เพื่อที่จะได้รับทราบว่ากรรมาธิการได้ทำเรื่องนี้มาด้วยถูกไหม
ถูกครับถูกก็ต้องรายงานอยู่แล้วเพราะกรรมาธิการเป็นส่วนหนึ่งของสภาใหญ่
และก็อาจจะเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้สว250
ครับ
คน ได้เห็นว่ากรรมาธิการของวุฒิสภาเองซึ่งเป็นหน่วยงานทางการด้วยเป็นกรรมาธิการสามัญด้วยไปศึกษาเรื่องนี้มา ดังนั้นสวจะโหวต ให้หรือไม่ให้คุณพิธาโปรด ดูการศึกษาของกรรมาธิการชุดนี้ด้วยถูกไหม
ก็มีส่วนแต่ก็ไม่ได้บังคับ เป็นเรื่องทุกคนเนี่ย มีเอกสิทธิ์ในการตัดสินใจ อันนี้เป็นเพียงข้อมูลที่กรรมาธิการตรวจพบแล้วก็แจ้ง ให้ผู้เกี่ยวข้องทราบ
อืมฮึ ครับ รับทราบตามนั้นแต่ว่าอันนี้ถ้าสำหรับในส่วนของอาจารย์เสรีเองอันนี้อาจารย์เสรีก็ พอจะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองจะโหวตให้หรือไม่ให้คุณพิธาเป็นนายกอยู่แล้วใช่ไหมฮะตามที่ได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้
อ๋อผมมีประเด็นสำคัญของผมประการหนึ่งก็คือ คุณพิธาก็ชอบที่จะ พูดในสาธารณะอยู่บ่อยๆ นะว่าจะไปแก้กฎหมายมาตรา112นะจะไปเขียนรัฐธรรมนูญใหม่เกี่ยวกับหมวดพระมหากษัตริย์หมวด1หมวด2อะไรด้วย นะครับซึ่งผมเนี่ยยืนยันคัดค้านมาตลอดเนี่ย นะว่าถ้าหากว่ายังคงยืนยันอย่างนี้อยู่ต่อไป นะแล้วไปกระทบสถาบันผมไม่เลือกแน่นอนผมชัดเจน นะฮะเพราะฉะนั้นสาธารณชนก็ต้องเข้าใจด้วยไม่ใช่ไม่เคารพเสียงส่วนใหญ่แต่เป็นกระบวนการขั้นตอนที่จะต้องพิจารณาคนที่ดีที่เหมาะสมไม่สร้างปัญหาให้กับบ้านเมืองนะครับ เนี่ยผมก็เลยพยายามจะสื่อไปนะฮะแล้วบอกว่า
ครับ
เขาก็ควรที่จะละเว้นหรือยกเลิกในแนวคิดหรือวิธีการที่ดำเนินการในเรื่องของการแก้กฎหมายมาตรา112หรือยกเลิกมาตรา112เสีย นะครับมันก็จะตัดประเด็นปัญหาของเขาออกไปอีกเรื่องนึงแต่ถ้าเขายังยืนยันอย่างที่พูดอยู่เนี่ยนะครับทุกวันเนี้ยผมว่ามันไม่มีเหตุผลเลยเพราะ
ครับ ครับ
นโยบายเขาต้อง300เรื่องใช่ไหมฮะ คุณก็ทำไปนะครับผมว่าประชาชนได้ประโยชน์อยู่แล้วนะแต่อยู่ๆก็พยายามจะมายืนยันแก้กฎหมายอาญามาตรา112เนี่ยผมก็คัดค้านตลอดเพราะว่าไม่บังควรนะแล้วก็เป็นการละเมิด สถาบันด้วยนะครับอย่ามาอาศัยเหตุว่ามีสิทธิ์จะแก้กฎหมายได้หรือทำกฎหมายได้เรื่องนี้ไม่ได้แน่นอนถ้าทำให้ดีขึ้นได้
ซึ่งจนถึงบัดนี้ ทางพรรคก้าวไกลหรือคุณพิธาที่ ได้สื่อสาธารณะมาตลอดว่าจะพยายามทำความเข้าใจ ไปชี้แจงกับทางสมาชิกวุฒิสภา อันนั้น อาจารย์เสรีก็ยังไม่เห็นว่าจะได้มาทำความเข้าใจเรื่อง112เรื่องนี้
มัน
เลยยังไม่เห็นใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ยังไม่เห็นมันไม่มีทางจะเห็นไปได้ที่จะให้เข้าใจได้ เพราะว่าข้อเสนออะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นการล่วงละเมิดจาบจ้วงนะฮะมันไม่ใช่ การที่บอกว่ามีเจตนาดีแล้วทำให้ดีขึ้นไม่ใช่เลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอเนี่ยมันเห็นได้ชัดเจนอยู่แล้ว นะฮะจากการเสนอกฎหมายอะไรต่างๆมานะครับเพราะฉะนั้นผลที่ออกมาเนี่ย นะมาชี้แจงอะไรยังไงก็ไม่มีทางที่จะเข้าใจตรงกันได้ นะครับเพราะว่ามันมองเห็นได้ชัดเจนว่าเจตนาที่เสนอมาเนี่ยนะครับมันเป็นการทำร้ายมากกว่าที่จะไปสร้างประโยชน์
ครับโอ้นี่ถ้าใช้ภาษาวัยรุ่นก็คือมาชี้แจงให้ตายเสรีก็ไม่เชื่อ
ไม่ใช่ไม่เชื่อนะไม่ลงคะแนนให้ด้วยนะครับ
<laughs> ไม่ลงคะแนนด้วยโอเคเข้าใจ
ชัดเจนชัดเจน
<laughs> วันนี้ขอบพระคุณมากครับ